เริ่มต้นการเรียน นักเรียนจะ จูง ม้า รอบสนามนะครับเพื่อให้ความคุ้นเคย มือดันไปข้างหน้านิดนึง มือขวาดันไปข้างหน้า มือซ้ายดันไปข้างหน้ามือขวา ตบสีข้างเขา ตบแรงอีกนิดนึงลูก ตบแรงอีกนิดนึง ถ้ายังไม่ไปเอาหัวแม่มือจิ้มลูกเอาหัวแม่มืออย่างนี้ จับอย่างนี้แล้วหัวแม่มือจิ้มตรงสีข้างเขา อีกนิดนึงเกือบไปละเกือบไปละ จิ้มแรงอีกนิดนึง แล้วบอกหน้าเดินด้วย ถอยตัวเองมาข้างหลังอีกก้าวหนึ่ง ได้ แล้วก็เอาหัวแม่มือจิ้มเอามือดันไปข้างหน้าแล้วพูดพร้อมกับสั่งว่าหน้าเดิน จิ้มแรงอีกนิดนึง ทำอย่างนี้ก็ได้ลูก สั่งเสียงเข้มแข็ง มือดัน หนึ่งมือดันสองส่งเสียงสาม เอามือกระทุ้ง สามจังหวะพร้อมกัน เกือบแล้วลูกเกือบขยับละเกือบขยับละ เขาดื้อเราได้แล้วลูกได้ละได้ละเก่ง ตอนนี้หนูทำผิดอยู่คือ ปลายเท้าหนูกางออก นะ ปลายเท้าหนูกางออก เราจะคุมปลายเท้า ให้ชิดเข้าก็คือคุม กดเข่าเข้าลูก เอาเข่าเข้าไปชิดลำตัวม้า เอาเข่าเข้าไปชิดลำตัวม้าเข่านะลูกนะ เอาเข่าไปชิดลำตัวม้า แล้วก็ปลายเท้าก็เข้าไปเองตอนนี้ปลายเท้าเข้าไปละ ปลายเท้าเข้าไปละ ดึงส้นเท้ากลับมาข้างหลังสักประมาณคืบหนึ่ง
กลับมาทางไหนนะคะ
ไปข้างหลังม้าลูกไปด้านหลังม้า ตอนนี้เท้ามันยื่นมาข้างหน้ามากไป นะ เพราะฉะนั้น <coughs> คุมตำแหน่งเข่า ให้ชิดกับตัวม้าอยู่ตลอด พอเข่าชิดกับตัวม้า ปลายเท้า ก็จะชี้ไปข้างหน้าโดยอัตโนมัติ ลูกเอาเข่าเข้าไปอีกนิดนึง บีบเข่าเข้าไป นั่นแหละถูกต้อง นี่แหละปลายเท้าได้แล้วล่ะ คุมอย่างนี้ตลอดนะลูกนะ คุมปลายเท้าคุมเข่าไว้ คุมเข่าไว้ให้ชิด เอาละทีนี้การโยกตัวไปข้างหน้า โยกตัวไปข้างหน้าสับขี่ม้าเรียกว่าไสเอว ไสเอวเพราะฉะนั้นเราทำเอวให้อ่อนๆแล้วก็โยกตัวไปตาม หลังม้า โยกตัวไปตามหลังม้าปลายเข่า อ้าออก เข่ากลางออกปลายเท้าก็จะกลาง สายเอวไปข้างหน้าหมายถึงว่าส่งพุงไปข้างหน้า เข่ากดตัวม้าไว้ เสร็จแล้ว ลักษณะที่เราโยกตัวไปข้างหน้าหรือศัพท์ภาษาขี่ม้าเรียกว่าไสเอว ก็คือ พอเราโยกตัวไปข้างหน้าน่องซึ่งชิดตัวม้าอยู่แล้ว ก็จะกดสีข้างม้าโดยอัตโนมัติ นะ เอวแข็งไปลูกเอวแข็งไปปล่อยให้โยกไปตามจังหวะม้า แล้วหนูจะขี่ได้สบายมาก เข่าห่างออกมาละพอเข่าห่างปลายเท้าก็ห่าง พอเข่าห่างปลายเท้าก็ห่าง อ้าวค่อยๆค่อยๆนึกถึงทฤษฎีวันแรกจะทำไม่ได้ลูก วันแรกจะทำไม่ได้เป็นเพียงแต่ว่าเตือนอยู่ในเข่าห่าง ได้เข่าได้แล้ว ได้เลยเห็นป่ะม้าไปเลย นะ เก็บเข่าเข้าไป เก็บเข่าเข้าไปปลายเท้าก็จะเข้า ทำเอวให้อ่อนๆโยกตัวไปตามม้า พอเราโยกตัวไปตามม้า น่องก็จะกดสีข้างม้าโดยอัตโนมัติ กดสีข้างม้าโดยอัตโนมัติ อันนั้นคือการคุมม้าด้วยส่วนล่างของร่างกาย แล้วมือก็คุมบังเหียน มือคุมบังเหียนก็หมายถึงว่าคุมแฮนด์มอเตอร์ไซค์คุมแฮนด์มอเตอร์ไซค์หรือว่าคุมพวงมาลัย ดึงซ้ายดึงขวา เดี๋ยวก็ได้ลูก เดี๋ยวก็ได้อ้าวทดลอง เก็บเข่าเข้า ได้ไปละไปละได้ละไปละ เก็บเข่า ดึงซ้าย ดึงซ้าย คราวนี้กดข้างซ้ายมากหน่อย กดข้างซ้ายมากหน่อย อีกนิดนึงดันตัวมาข้างหน้าด้วยดันหมายถึงว่าโยกเอวส่งช่วยแล้วน่องก็จะกด ดึงซ้ายลูกดึงซ้าย อีกนิดเดียวได้ละเกือบได้ละได้แล้วลูกเกือบได้ละ ได้แล้วลูกเกือบได้ละมา ดึงหน้าเขาโยกไปให้ได้ ดึงแล้วปล่อยดึงแล้วปล่อยเป็นจังหวะจังหวะ ดึงแล้วปล่อยดึงแล้วปล่อยเกือบได้แล้วลูกเขาดื้อเหมือนกับที่เราจูงเขาเมื่อกี้ เกือบได้ละดื้อ ไปให้ได้ ถ้ายอมถ้าได้ปุ๊บก็จะได้ ผลสุดท้ายก็ทำได้ครับ พาม้าไปได้ละ พาม้าไปได้ วันนี้เป็นการเรียนวันที่สี่ เป็นการเรียนวันที่สี่ อย่าลืมเข่า อย่าลืมเข่า เมื่อกี้ได้สองรอบต่อเนื่องละคราวนี้เอาใหม่ เกือบได้แล้วลูกเกือบขยับละเกือบขยับละ ไปละไปละไปละ ส่งน่อง ไม่เป็นไรดึงดึง ต้านไว้ เกือบได้แล้วลูกเกือบได้ละคราวนี้ เมื่อกี้สองรอบต่อเนื่องนะ คราวนี้ส่งตัวส่งตลอด ได้แล้วลูกไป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  ไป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 อย่าแพ้ ไม่เป็นไรวนทางนี้ก็ได้ วนทางนี้ก็ได้แต่ วนให้ได้รอบใหญ่ลูกวนให้ได้รอบใหญ่อย่าให้หยุด อย่าให้หยุดอย่าให้หยุด อย่าให้หยุด ได้ ประคองซ้ายประคองขวาให้เขาทำตามเรา ได้ลูกประคองไว้นะ เขาจะเข้าซ้ายแล้วดึงขวาเก่งมากเก่งมาก พอเขาจะมาถึงประตูเขาจะหยุดส่งตัวต่อ ส่งตัวต่อส่งต่อส่งต่อส่งต่ออย่าให้หยุดส่งต่อ เรียนขี่ม้านะครับ จะสอนให้ จิตใจเข้มแข็งมาก เราจะเอาชนะ เราจะเอาชนะให้ได้ มันไม่ง่าย คนอื่นเหมือนกับว่าดูเหมือนกับง่าย นะครับ แต่ว่าจริงๆไม่ง่าย แล้วการขี่ม้าตามกันเป็นขบวน ไม่ใช่ฝีมือเรานะครับ เป็นฝีมือม้านำ เป็นฝีมือม้านำ ผมขี่ม้า2 ปีแรก ผมนึกว่าผมขี่ได้แล้ว ออกไปเที่ยวตลาดก็ได้อะไรก็ได้ แต่ว่าตามขบวนครูเข้าไป แล้วพอมาทีหลัง ครูท่านหนึ่งสอน ให้บังคับเดี่ยวๆ ถึงรู้ว่าการบังคับม้าเดี่ยวยากมากครับ เวลาผมสอนผมเลยเอาหลักวิชาตรงนี้ มาสอนนักเรียนก่อน